สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายธารากันตะ
กับผมนายณัฐวุฒิเกตแก้ว เป็นตัวแทนกลุ่มแขนกลเพื่อคนพิการครับ ที่มาและความสำคัญ ข้าพเจ้าได้จัดทำสิ่งประดิษฐ์เพื่อคนรุ่นใหม่ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ไปการสร้างเพื่อความสะดวกแก่ผู้ป่วยพิการทางแขนครับ ส่วนประกอบโครงสร้างประกอบด้วย หนึ่ง ไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino Nano สอง เซนเซอร์วัดแรงกด สาม เซอร์โวมอเตอร์ สี่ ชุดควบคุมเซอร์โวมอเตอร์ ห้า โครงสร้างแขนและมือครับ
ขั้นตอนการทำงาน ให้ผู้ป่วยนำเซ็นเซอร์ แปะที่ข้อแขน แล้วขยับแขน ให้แขนกลทำงาน เพื่อหยิบจับวัตถุ จากการทดลองพบว่ามีข้อผิดพลาดเล็กน้อย ข้อชี้แนะ ควรออกแบบโครงสร้างให้แข็งแรงมากขึ้น และเพิ่มเซ็นเซอร์เพื่อความละเอียดในการเคลื่อนไหวของมือ
ขอจบการเสนอแนะเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ